เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะ เรากลับมาอยู่ใน <laughs> รายการชมรมคนไม่เคยเห็นผีแต่อยากจะเห็นผีนะครับ แต่ครั้งนี้มาแปลกหน่อยนะฮะ เพราะว่าครั้งนี้จะเอาเพื่อนมาแกล้งนะฮะ ก็คือการเอามาแกล้งนั่นเอง โดยที่มันมี map แบบนึงนะครับ ซึ่งเป็น map ที่เอ่อผมไปได้ไปเจอมานะครับ เห็นเขาเล่นกันก็เลยอยากจะลองเอามาเล่นบ้างนะครับ เอามาแกล้งเพื่อนนั่นเองนะฮะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลา เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไป let's go เออ
ที่เอาเอาหัวออกแล้วมันแปลกๆอ่ะวะ
เติมบ้าง <laughs>
เอาหัวออกแล้วมันแปลกๆอ่ะวะ
เออเนี่ยแบบนี้แหละแบบนี้แหละ ไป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 
ดูแต่ละคนเนี่ยสมประกอบที่ไหนไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งก็ขาว อีกตัวหนึ่งก็อะไรก็ไม่รู้ ใส่หน้ากาก
อ่ะกูกูไปเอาไอ้นี่ออกมาละกูไปเอามงกุฎออกละมา
ไป สามคน
มันจะไม่เกะกะเหรอวะไอ้ข้างหลังกูเนี่ย
<laughs> ส่งของไง
โอ้
ของ
มึงมึง
โห
ส่งของ
มึงกำลังไปส่งของ
ไอ้เหี้ย เดลิเวอรี่ถึงหน้าบ้านคุณไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรอรอเวลา
ไป อันนี้กูรับหน้าที่ไปส่งแก๊ปหน้าบ้านล้างเหรอ หรือไง
คือมึงจะไปส่ง แก๊ปไอ้หน้า หน้าเหมืองเลย เป็นเหมือง
หน้าเบืองเลยเหรอ
นี่ไงขึ้นฮอไปเลยไอ้เหี้ย
เออแล้วแล้วแล้ว ขึ้นฮอไปเลย
ไหนวะกูยังไม่โหลดเลยเพื่อนกูยังไม่โหลดเลย
ส่งฮอ ส่งด้วยฮอไปเลยเป็นไง
อะไรอ่ะ ไอ้นี่เหรอที่มันเอาปืนมายิงไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่รู้กูกูไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ปะ
กูน่าจะเป็นลำแรกมั้งกูไม่เห็นไอ้อ้ำนะ
กูเห็นพวกมึงสองคนอยู่
ซีพีอาร์
เออ เดี๋ยวรอรอ
เฮ้ย อะไรมันให้ทำอะไรอ่ะ
นี่กูเห็นไอ้
เฮ้ย
ไอ้เชฟลอยได้
เออกูเห็น
แก๊ป
แล้วมึงนี่กูยังโหลดไม่เสร็จเลยไอ้เฮีย
แก๊ปลอยฟ้า เหี้ยแก๊ปลอยฟ้า
<laughs> กูกูเห็นพวกมึงเลย
แก๊ปลอยฟ้าได้
อะไรวะ
เออเต้มาละ
เย็ดคกแบบมันคุ้นๆวะ
ต้องค่อยๆรอ
ไอ้แก๊ป แก๊ปมึงมึงบินได้อะ
เฮ้ยกูขับฮอมาอยู่ไอสัตว์รอกูแป๊บนึง
อืมกูเห็นมึงลอย
เออไปมาแล้วมาแล้ว
What the fuck
เชฟ
มา
อะไร
มาแล้ว
แล้วมาแล้วลงลงมาแล้ว
กดชิปทำ
โอเค นี่เลยทางนี้เลย
มันให้กูทำอะไรอ่ะ
นี่ มันให้เราให้มันให้มึงมาส่งอาหาร
แล้วไอ้กูมาส่งอาหารเหรอให้กูขับฮอลงอาหารในที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
มึงดู
มึงแกล้งกูปะเนี่ย
นู่นนู่นไปนู่น
อันนี้คือพวกอันนี้คือมึงมาส่งมารับกูเพื่อเอามาส่งอาหารข้างในคฤหาสน์ว่างั้น
ใช่ กูแนะนำทางไง นี่ไงคฤหาสน์นี่เลย
ไหนวะ
ผ่านถ้ำก่อนหนึ่งถ้ำ
โอ้ยแบบโคตรรู้เลย
จื้อ
อันนี้คือทางผ่านใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทางผ่าน
อันนี้คือหน้าบ้าน
อันนี้หญ้า
ทางลัด
อันนี้คือหน้าบ้าน
ฮะหน้าบ้าน
มันคือทางลัดเข้าหน้าบ้าน
อืม
โอ้ยเฮีย เอาทำไมมืดเฉยเลยอ่ะ
อ๋อ เนี่ยเขาปิดไฟนอนกันแล้ว
เอาปิดไฟนอนกันแล้วเหรอ
ใช่ เฮ้ยเต้มงจำทางได้เหรอ
อ๋อ
ไม่รู้กูก็เดินมั่ว
ไอ้ชิทางมึงมีเยอะมากเกมพี่เนี่ย คือกูกูมั่วเดินจนกูไปเจอห้องเหี้ยสักอย่าง
เอาแล้วไม่ได้ตามทางนู้นเหรอ
ๆใช่
หน้าตั้งบันได
ไปทางนี้
แบบไม่ใช่แบบมีแบบตื้อดื้อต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 ื้อไอ้โทมัสมาไอ้สัตว์ข้างหลังอะปูดปูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่นะ
เฮ้ยเราอันนี้เดินเดินไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไออันนี้มัน
ไม่ใช่
อ่ำ
อืม
เออนี่จำได้จำได้
เฮ้ยมึงไอสัตว์คนคนนำเข้าทางคฤหาสน์มึงนำไปดิให้กูนำไม่ได้ด้วยเว้ย
โอเคเฮ้ย โอ้เสียงโอ้
โอ้แค่เสียงไอ้เหี้ยมึงจะรีบวิ่งทำไมวะเอ้ยมึง
ไอเต้ ไอเต้อย่าเพิ่งรีบไอเต้อย่ารีบ
มึงจะรีบเดินทำไมไอ้เต้กำก่อน
<laughs> ใจเย็น
มึงก็รีบเหลือเกิน
ไอเต้มัน เซียนเกมเนี่ย
เซียนไอ้เหี้ยเซียนเซียนเกมเฮ้ยมึงจะทิ้งกูไว้ข้างหลังนี่เอา
อ๋ออีกด้านหนึง ด้านหนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาเอา
ด้านหนึ่งฝั่งนี้ฝั่ง
น่าจะทางนั่นแหละเออถ้าเราเจอทางตันน่าจะนี่ซ้าย
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนมันฮึ่งฮึ่งฮึ่ง
อืม
เอ้ยนั่นใช่ไหมนั่นนั่น
Jesus
เนี่ยไว้คนไอคนคนคนรอของอยู่หน้ามึงเลยไป
คือจุดหมายด้วย
ไปเลย คนคนสั่งของมึงอยู่นู่นอ่ะไป
มันบอกว่าให้รีบเข้ามา กูจะรีบแดกเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก
กูใหญ่เกินเอา
เอากูเอา อ๋อต้องต้องขันข้างไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยโมเดลกูตัวโคตรใหญ่เลย
อ้ำมามาจุดนี้ก่อนจุด
เฮ้ย
save จุด save
โอเคโอเค save จะ save เต้ไอ้เชฟตัวมึงโคตรเทอะทะเลยวะเชฟ
เออ
กระเป๋ามึงถอดก่อนได้ไหม
ไม่ได้กูต้องส่งของให้ลูกค้า
ไปอ้ำ อ้ำพาไอเชฟไปหาเพื่อนมันหน่อย
เออเชฟไป
คนสั่งของ
เชฟมามีมันมีคนหิวหนึ่งอัตรา
เออ หนึ่งอัตรา
แค่เปิดห้องนู่นไปเนี่ยขวามือ
นู่นห้องนู้นห้องนู้น ห้องนู้น นี่ห้องนี้
นี่ห้องนี้
ห้องนี้นี่
นี่ต้อง
ห้องนี้ห้องนี้
ไอ้ใครใครเปิด
เช็ดแหม่ม
ห้องนี้ ห้องนี้
อะไร
จะเออาจะเอ
อะแต่เอ๋พ่อมึงอะลูกค้ากูไม่ได้ตาดำอย่างนั้นไป
ไอ้ยมันยืนรออยู่นะไป
ไปไม่
ไปเราต้องไปเว้ยเราต้องเพื่อไป
มึง
เกมนี้ตายตาย jump scare กากมากเว้ยเกมเนี้ย jump scare อ่อนมาก เกมเนี้ย
เออคุณลูกค้าครับ
ไปเลยเราต้องไปเราต้องไปเลยเว้ย
จะไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยเราเราต้องไปเลยเว้ยเชฟ
เฮ้ย อืม อืม
ฮัลโหล
มันบอกว่า มันมาเอาของแล้วมึงไม่ให้ของมันน่า
เชฟอย่างเงียบดิ
โอ้
เชฟอย่างเงียบ
เดินมาเอาเดินมาเอาของมึงอ่ะมึงไม่เอาอ่ะ
เออ
มึงเอาของเหี้ยเลย
มา อันดับแรกเว้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
คือในห้อง เราจะ เราจะ
ไอ้แม่มึง ไอ้เหี้ย
นี่แหละช็อต TikTok ไอ้เหี้ยนี่แหละ ช็อต TikTok ไอ้สัส นี่แหละ
ไอ้เหี้ยอ้ำไอ้สัตว์
ไอ้ยอย่าว่าแต่มึงโดนแล้วกูก็โดนไอ้ชิเต้แกล้งกู เต้มันก็แกล้งกูเหมือนกันกูก็โดนเหมือนกัน
ไปแต่ตอนนี้วิ่งสวนมันไปเลยปกติ
เออกูกูจะยอมโดนก็ได้อะ
วิ่งวิ่งแม่ง
เราต้องเข้าห้อง ขวามือ ชิบหายอุ๊ย เชี่ยกดผิดห้องไอ้สัส ไม่เป็นไรเกิดใหม่ มันต้องไปห้อง ขวา
เอ้ยกูได้แล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
โอเค มันมาเอ้ยมันกำลังกำลังไปด้วยถ้ามันถ้ามันไปปุ๊บ มึงแอบตรงช่องไหนสักช่องอ่ะแอบไม่ให้มันเห็นอ่ะ แอบพวกซอกหินหรือว่าตรงประตูก็ได้
อ๋อ โอเค
เออแอบแอบไม่ให้มันเห็นอ่ะ
มึงได้อัดคลิปแล้วป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่เหลือ
เออโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
เหี้ยเลยมึงนี่มันเพื่อนเหี้ยจริงๆพวกมึงสองตัวเนี่ยโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ไปดิอ้ำรออะไรอ่ะ
ไป
มา
ปิดเลย
ชู
โอเค อันดับแรกเอาเอาเชฟ
แล้วมันต้องมันต้องมันต้องแก้ puzzle อะไรอ่ะ
เชี่ย เชี่ย
มันต้องแก้อะไรอ่ะ
อ๋อมันมันมันจะต้องหา power เว้ย คือเรา คือถ้าได้กูรู้ตอนเนี้ยคือ ให้มันต่อท่ออะไรสักอย่างเว้ยเป็น control room เพื่อที่จะเข้าห้องใดห้องหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะไปเปิดไฟฟ้า
อืม อืม
เพื่อที่เราจะได้ใช้ลิฟต์กันเว้ย ไม่มีเชฟมึงอยู่ในตู้ใช่ไหม
หืมอยู่ในห้อง
อยู่ไหนอะ ห้องไหนอะ
ห้องที่มันมีคอมอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ชิบหายละ
ฮะ
กูกำลังไปอยู่กูไป อุ้ย
โอ้โหเสียแม่ง
มันก็โดน มันก็โดนแน่ เอายัง
อืม
มึงรู้มึงรู้ไหมว่ากู
เดินผ่านกูได้ไหม
มึงรู้ไหมว่ามันกูโลกขนาดไหนเปิดประตูกูกดสองรอบอะ กดสามรอบสี่รอบอะคนเงี้ย
กูต้องจุกมันอะ แต่แม่งโผล่มาวาร์ปมาเลยฮะไอ้เหี้ย Hello that's you
แสบคอเลยเฮียแม่ง
กูไปแล้ว มึงมาไอ้เชี่ยมึงอยู่นี่ไหม
กูเปิดประตูรอกูเปิดประตูรอ
กูล่อกูล่อ กูล่ออยู่กูล่ออยู่ เฮ้ยกูตายได้เนี่ยกูตายได้เนี่ย เฮ้ยยังยังยัง มันกำลังไปนะเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยมาไม่
อุ้ย
ไอ้แอมห้องเมื่อกี้ห้องห้องเมื่อกี้
เอาหาย ไหนห้องไหน
ห้องที่มึงเดินผ่านเมื่อกี้เลยอะ
โอเคเดี๋ยวกูล่อมันอยู่
มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเข้ามาในห้องประตูเปิดไว้อยู่
วู้ มันมาแล้วเพื่อนเอาเฮ้ยอยู่กันครบนะพร้อมตา
อ้ำโดนอ้ำโดน
จุก เฮ้ยมัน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 กระตุกวะมันมันค้างๆมันวับวับวะเหี้ย
เอาเพื่อน เอาแล้วมันค้างไปแล้ว
ไม่มึงกับกูเลยค่ายมวย เฮ้ยทำไงอะ
เดินนี่เพื่อนเดินเดินเดินล้อมาเพื่อนเดินล้อมา
ว้าอ้ว
เอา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 
แหละแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เชี่ย ต้องเดินไปใหม่สินะ
แล้วมันตาย แล้วมันเดินลงมาเรื่อยๆปะ
ต้องไปใหม่สิ กูต้องล่อแล้วกูก็ต้องวิ่งเข้าไปหาพวกมึงเลย นี่ไงมาละ มาแล้วจู้ ประตูเปิดพอดีเชี่ยใครปิดประตูไว้สัส
กูเองกูเองเพื่อนกูเอง แล้วนึงกูแดกน้ำก่อนกูไม่ไหวกูแสบคอ
<laughs>
แม่งเอ้ยเล่นซะกูใจหายใจคว่ำไอ้เหี้ย